รุ่นใหม่เข้าแล้วจ้า ทรงเข้ารูปมีกระเป๋าสองข้างใช้งานได้จริง และกระเป๋าบนใช้งานได้จริงเหมือนกันจ้า กระดุมเป็นสีเดียวกันกับเนื้อผ้า กระเป๋าด้านในสามารถใช้งานได้จริงทั้งสองข้างเลยนะคะ และมีการเก็บเย็บริบบิ้นเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ ตัวกางเกงจะเป็นทรงงานขากระบอกเล็กเอวสูง ใส่สบายเนื้อผ้าดี เป็นงานซิปข้างอีกด้วยนะคะ กางเกงจะมีกระเป๋าทั้งสองข้างสามารถใช้งานได้จริงทั้งสองข้างเลยนะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด ห้า สี สามารถแมทได้หลายลุค มีพร้อมส่งไซส์ S ถึง หก เอ็กซ์ แอล เสื้อสูทเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถูกกว่างานสั่งตัดแน่นอนค่ะ